พี่จ๋า ปัญหาที่พวกพี่เจอกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนอ่านดวงกันยังไม่คล่องผสมภพผูกดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้เราจะมาไล่ขั้นต้นกันใหม่ step วันนี้ห้ามหลุดนะครับแล้วพี่จะเข้าใจทุกอย่างเลยว่าการอ่านดาวอ่านภพอ่านสมมุติว่าเราได้ปีจร นึกออกไหมครับดาวอะไรย้ำอะไรฐานอะไรเข้าใจไหมไปภพไหนบ้างผูกอะไรได้บ้าง ไม่ต้องคิดอะไรมากวันนี้ทุกคนต้องมีส่วนร่วมตัวแรกเลยทุกคนจะต้องรู้ภพกรรมะแปลว่าอะไรถ้าภพกรรมะมันขึ้นมา งาน แสดงว่าปีนี้ปีจรนี้เดือนจรนี้หรือวันจรนี้เจ้าชะตาจะต้องมีคำว่างาน วุ่นวายสัมพันธ์เกี่ยวกับคำว่างาน ดังนั้นอ่ะเมื่องานมันขึ้นมาแต่เผอิญว่าเราเหลือบตามองแล้ว มันมีหินะโผล่มาด้วย งานหมายความว่าอะไรหินะหมายความว่าอะไรเอ่ย ฟังไว้ก่อนนะครับ ภพชนเสียทุกตัว มีความหมายเดียวกันก่อนนะ ทุกอุปสรรคภาระปัญหาการแบกรับ ดังนั้นนะครับภพชนเสียทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น พยายะ อลิอุบาทหินะมรณะ เราเรียกว่าทุกอุปอุปสรรคหรือปัญหา ต้องเกิดขึ้นแน่ แสดงว่าเรารู้ว่าหินะมันลอยมาแล้วหิเลาะหินะลอยใส่ภพกรรมะมาแล้ว ก็หมายความว่าการงานน่าจะไม่ราบรื่นแล้วเจ้าชะตาคนนี้ ฟังไว้ก่อนนะครับอย่าพูดเป็นภาษาที่เรียนหรือภาษาโหรหรือภาษาตำรา เพราะเวลาเราทายกับลูกค้าต้องเป็นภาษาตลาด ดังนั้นนะครับอย่าไปบอกว่าการงานของคุณนะคือภพกรรมะกรรมะชนหินะมันบอกว่าการงานของคุณค่อนข้างหินะณเวลานี้อะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้อย่าพูด มันบอกว่าการงานของคุณ เตรียมตัวนะงานในช่วงนี้ค่อนข้างจะเหนื่อย ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ดูเหมือนจะราบรื่นกับราบรื่นไม่จริงอย่างที่คิดอย่างที่คาดหวัง เห็นไหมครับใช้ภาษาตลาด อย่าใช้ภาษาที่มันเราเรียกว่าดัดจริตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดัดจริตไม่พอดัดจริตโอเค ลืมโทนลืมโทนเสียงต้องเสียงสอง ดังนั้นนะครับกัมมะหินะมันบอกไว้ว่า งาน จะมีปัญหาได้ง่ายนะเห็นปุ๊บเอะใจก่อน งานจะมีปัญหาเจ้าชะตาทำงานอะไร คุยนอกรอบไปก่อนก็ได้ตอนนี้ทำงานอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าในเรื่องการงานหรือมีคิดจะขยับขยายทำอะไรก็หรือเปล่าในเรื่องการงานหรืออะไรก็แล้วแต่โยนอย่างนี้ไปก่อนอย่าใช้คำว่าทายดวงให้จบแล้วพูด แต่ระหว่างเห็นแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นการอะไรรู้ไหมครับแทรกซึมอารมณ์และแทรกซึมความคิดและแทรกซึมข้อมูล มันป้นมาเรื่อยๆไงอย่าเพราะอย่าลืมนะเจอหน้าปุ๊บเราพูดประโยคแรกแล้วเราพยายามจะต้องพูดให้จบประโยคให้ได้หมายความว่าเรายังไม่ได้รับรู้ความเป็นจริงที่เขาเป็นเลย แต่ถ้าในค่อยๆแหย่กันไปว่าเป็นยังไงบ้างอุ้ยมันขึ้นมาเรื่องงานเลยนะครับคุณพี่ในดวงช่วงนี้มันบ่งบอกถึงว่าการงานทำอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างเหนื่อยดูวุ่นวาย ไม่ทราบว่าการงานในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างได้คิดได้อยากจะทำได้อยากขยายได้อยากอะไรหรือเปล่า ถ้าจะทำอะไรต้องรอบคอบ เห็นไหมครับกัมมะหินะ อะหินะไม่พอแม่งเสือกโผล่มาอีกตัวหนึ่ง อลิด้วย ฟังไว้ก่อนนะครับหินะยังเป็นอารมณ์ยังเป็นปัญหาอลินี่เป็นตัวตนได้ไหม เป็นศัตรูได้ไหม ระวังให้ดี ถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีการขัดแย้ง ในสายงานตัวงานหรือการคอนแทคงานอะไรก็แล้วแต่มันจะมีความขัดแย้งบางคนตั้งแง่คนตั้งแง่นั้นน่ะบางทั้งได้คนร่วมองค์กรกับคู่กรณีที่เป็นลูกค้าก็ได้ คือตั้งเหลี่ยมกันขึ้นมาเพื่อจะเอาประโยชน์ตัวเองสูงสุดเข้าใจไหมครับ มันก็กลายเป็นอริพี่ครับสมมติเราเราทำผลิตสินค้าประเภทหนึ่ง ดิวก็จัดซื้ออีกบริษัทหนึ่งพี่รู้ไหมจัดซื้อมันค่อนข้างเคี่ยวไหม เห็นแก่ได้ไหมเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวไหมแล้วจะเอาให้ได้อย่างนี้อย่างนี้เข้าใจไหม ทั้งทั้งรวมแล้วยังไม่พอกับ เต็มรถที่จะส่งได้ มันก็จะหาข้อแม้โยกโยจะบอกให้คุณออกส่วนต่างของน้ำมันมาช่วยต่างๆมันก็ไม่เอา ไอ้อย่างเงี้ยมันแปลว่ากรรมะอริได้ไหม อริก็แปลว่า คนที่เข้ามาทำให้ความราบรื่นที่มันเคยเป็นอยู่ไม่ราบรื่น ความผิดปกติปัญหา ถ้าเจ๊ไฮอาภาพรก็บอกว่าอารมณ์เสีย นึกภาพไหมครับมันทำให้อารมณ์เสียได้ง่าย ยิ่งใครก็แล้วแต่ไฟและรับผิดชอบในเรื่องงานเยอะๆจะอารมณ์เสียกับพวกเนี้ยอริหินะทำไมวะ คิดว่าวันนี้กูต้องทำให้เสร็จแม่งงานมากองอีกตั้งหนึ่งละ อ้าวอย่างนี้เสาร์ที่กูก็ว่ากูต้องหยุดกูจะปิดคอมไม่อะไรกูก็ต้องมานั่งทำให้มึงใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยกัมมะหินะอริ กำลังจะบอกว่าที่โชคพูดเห็นไหมครับเป็นความหมายความจริงของชีวิตไหม เป็นคำจริงๆดังนั้นอ่ะพี่ต้องติดคำพวกนี้พี่อย่าไปติดคำโหนนะถ้าพี่ตามดู YouTube หรือไปเรียนที่ไหนมาก็แล้วแต่มันจะเป็นคำในตำราเวลาทาย มันจะไม่มีเสน่ห์ ที่ครับหลักเกณฑ์อ่ะเทคนิคง่ายมากคืออะไรรู้ไหม พูดกับเขาเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานสิ พี่เตือนลูกเตือนหลานเตือนเพื่อนเตือนพี่ยังไงล่ะ พี่ก็พูดในอารมณ์นั้นเลยพี่กำลังจะได้อะไรด้วยรู้ไหมนั่งอยู่ในใจเขา เราเรียกว่าพี่รู้ไหมครับนามบัตรเทพที่สุดที่เรียกว่านามบัตรนะ เราเรียกว่าวางนามบัตรในใจคน พี่รู้ไหมครับถ้าไล่เศษกระดาษไปนะครับบางครั้งก็ใส่ซองบางครั้งก็ขยำทิ้งถ้าออกจากโต๊ะเราไปจริงไหม แต่ถ้าเขาเห็นว่าเราจริงใจและเต็มที่กับเขาเท่านั้นเราเป็นไงบ้าง ทุกครั้งที่มีปัญหาจะนึกถึงเราคนแรกเลยนะ ต่อให้ไม่มีเบอร์โทรเดี๋ยวมันเคยมาที่เนี่ยมันก็ยังสุ่มๆมาเลยเข้าใจไหม มันแปลว่าอะไร วางนามบัตรในใจคนให้ได้ และที่สำคัญที่สุดนะถ้าใครจะเอาดีทางด้านอาชีพหมอดูหรือที่ปรึกษาหรือศาสตร์พยากรณ์ด้านอื่นพี่จะต้องเปิดไลน์กลุ่ม เพื่ออะไรรู้ไหมพี่จะได้โพสต์ว่าวันนี้ใครเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแล้วก็จับลูกค้าทุกคนเข้าอยู่ในไลน์กลุ่มผลคืออะไรห้ามดูดวงในกลุ่มไลน์เพียงแต่เราให้ข้อมูลว่าอะไร วันนี้เป็นยังไงบ้างเคล็ดเสริมดวงวันนี้ควรไหว้พระควรจะทำอะไรดีควรจะพกเหรียญติดตัวหยิบเคล็ดอะไรออกจากบ้านมันจะกลายเป็นสร้าง เอฟ ซี ของพี่แล้ววันใดการที่มีไลน์กลุ่มนี้มันจะกระตุ้นมือถือทุกคน แล้วถ้าพี่ให้ความเป็นอะไรสม่ำเสมอความน่ารำคาญบทความเนื้อหาหรือทริคอะไรต่างๆที่มันดี มันจะสะกิดใจเขาเดี๋ยวเขาก็อยากถ้าใครอยากดูดวงก็ต้องอะไร นัดคิวนัดเจอแสดงว่าตรงเนี้ยมันทำให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาดูกับพี่ไม่เอาไม่หลุด พี่ก็ต้องสร้างไลน์กลุ่มเฉพาะพี่เองเฉพาะ เอฟ ซี ตัวเอง เพื่อที่จะใช้อะไรเวลาเรากระตุ้นไปอะไรต่างๆถ้าเขาจะถามก็นอกรอบ แต่ข้อมูลที่เราให้มันเท่ากับอะไรรู้ไหมเด้งไปสู่มือถือทุกเช้าเวลาเปิดมามันจะกองกันเลยใช่ไหมครับว่าเนี่ย ว่ามีข้อความแล้วเชื่อไหมครับเอาตรงๆเลยนะวัดจากอะไรสมมติถ้ามีคนเข้าร้อยคนเรายิงเข้าไปปุ๊บนะ ทุกวันมีคนอ่านเจ็ดสิบคนแปดสิบคนหรือเก้าสิบคนตลอดละ มันแปลว่าคนทุกคนที่เป็นลูกค้าที่เข้ามาในกลุ่มเราเนี่ยเขาติดตามเราด้วยไหม แต่ถ้ายิงเข้าไปแล้วนะครับเหลือยี่สิบร้อยคนนะมีคนเข้าร้อยคนนะแต่เปิดอ่านแค่สิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนน่ะ ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะว่าแม่งกระจอก บทความหรือคุณค่าหรือเขาต้องเห็นว่าพี่เลวหรือเห็นแก่ได้หรือเห็นแก่เงินหรือเอาเปรียบเขาเขาก็ไม่อยากจะติดตามแสดงว่าถ้าพี่ฉลาดในการเขียนบทความที่ดีแล้วเขาได้ประโยชน์ทุกวันในตอนเช้าอ่านว่าเขาจะต้องจัดเคล็ดอะไรทำอะไรเป็นยังไงบ้างพี่ลองคิดดูสิว่ามาว่าเขาจะติดตามเราไหม อันนี้แหละง่ายที่สุดเลยนี่คือเทคนิคเลยนะตรงนี้แสดงว่าพี่ทุกคนถ้าจะเอาดีทางด้านอาชีพศาสตร์ทางเลือกพี่ต้องอะไรเปิดกลุ่มเปิด เอฟ ซี และขยันโพสต์ทุกวัน วันนี้มงคลอะไรแล้วอย่างยิ่งใกล้หวยออกคนเกิดวันนี้เลขเด่นในงวดนี้คืออะไรก็ว่ากันไปพวกนี้เป็นยังไงบ้างเขาชอบ พี่ต้องให้คุณค่าเขา สังเกตให้ดีนะถ้าพบอะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับงาน งานก็กรรมะใช่ไหมเงินพวกลาภะกระดุมพระทนังเข้าใจไหมครับถ้าพวกนี้มันขึ้นมาโชคจะจับหัวข้อใหญ่ก่อนว่ามันตรงกับหัวข้อไหมงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ขอโทษนะครับสามอย่างเลยงานเงินแล้วก็ความรัก โชคจะกองหาก่อนว่าในปีนั้นๆเวลาดาวมันดาวที่มันย้ำอ่ะ อายุจรอยู่ตรงไหนดาวย้ำอะไรฐานอะไรจริงไหมครับดูก่อนเลยว่าเหลือบตาดูก่อนว่ามันมีภพหลักอยู่ไหมภพที่ขยายเรื่องราวหลัก เรื่องราวหลักมีสี่อย่างงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพแต่ภพที่ขยายเรื่องราวหลักล่ะงานก็คือกรรมะ เงินก็คือลาภะกระดุมพระทนังจริงไหมครับแล้วก็ความรักคือปัตตนิแม้แต่ภริยังแม้แต่ทาสีทาสาข้างบนข้างล่างมัชฌิมาก็ต้องมองกับมันไปด้วย แสดงว่าถ้ามีเรื่องราวหลักใส่เรื่องราวหลักตั้งต้นก็เหมือนที่โชคดึงกรรมะมาให้พี่ก่อนเลยเห็นไหม แล้วดูซิว่ามีภพชนเสียไหม เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการกอง step แรกเราจะได้รู้เลยว่า เรื่องราวหลักก็คืองานเงินความรักแต่อันนี้เผอิญมันขึ้นกรรมะแสดงว่าเรื่องงานหลักก็คือเรื่องงานเลยจริงไหมครับเรื่องหลักคือเรื่องงานอ่ะกรรมะยืนพื้นเอากรรมะเด้งขึ้นมาก่อนถ้ามีปัตตนิก็ปัตตนิขึ้นมาก่อนเลยแปลว่าเรื่องความรักเป็นหลักจริงไหมครับถ้ามีในเรื่องลาภะเอาลาภะขึ้นมาก่อนเลยแล้วมีชนเสียไหมเพราะมันแปลว่าอะไรรู้ไหมรายละเอียดปีนี้สมมติถ้ามันขึ้นเรื่องงานก็แปลว่า ปีนี้งานค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างวุ่นวายทำอะไรก็แล้วแต่วางแผนไว้นะครับนับหนึ่งไม่ค่อยถึงสิบ เริ่มต้นเริ่มต้นนะง่ายเมื่อคิดติดขัดเมื่อทำ มันไม่ราบรื่นมันไม่ราบรื่นแน่ๆไม่ราบรื่นมันเหนื่อยมันวุ่นวายมันแบกรับเยอะมันภาระมากความกดดันสูง ต้องทำยอดอีกอะไรอีกพวกนี้งานงานมีปัญหาแต่ถ้าเรื่องความรักมีปัญหาเราก็เอาปัตตนิตั้ง แล้วก็มีภพชนเสียมาไหมก็แปลว่าความรักก็ไม่ราบรื่น เงิน คำว่าเงินไม่ใช่ว่าไม่ราบรื่นรายจ่ายค่อนข้างมาก รู้ใช่ไหมครับเราเครียดเงินไม่ใช่ไปหาแต่เราเครียดเพราะจ่ายไม่พอจ่าย ก็คือเป็นหนี้ได้ง่ายอยากจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อต้องจ่ายแล้วแต่ยังไม่มีเงินมาจ่ายได้แสดงว่าไม่สามารถรับผิดชอบรายจ่ายได้เต็มที่หรือรายจ่ายค่อนข้างตึง นั่นคือเงินมีปัญหาจริงไหม รายละเอียดมันก็จะย้อนไปว่าเพราะอะไรนะเพราะถูกหลอกถูกโกง เงินยังไม่ออกต้องกู้หนี้ยืมสีเปียแชร์ไม่ได้พวกนี้แหละเห็นไหมครับคำว่าเงินติดชนเสีย พี่ครับนึกถึงประโยคจริงของชีวิตที่เราเจอกันของมีปัญหาเรื่องคนเครียดเรื่องเงินนะโอ้ย เครียดจังมีรายได้หลายทาง โอ้ยเงินเข้ามาเยอะมากโคตรเครียดเลยไม่มีใครบ่นอย่างนี้เลยจริงไหม เนี่ยจะสิ้นเดือนแล้ว ค่าเช่าร้านค่าบ้านค่ารถ ค่าทุกอย่าง ค่าผัวผัวแต่ละคนอีกโอ้ยเครียด ไอ้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันจะน่าเครียด อ่า ย้อนกลับมาสู่เรื่องงานใหม่งานมีปัญหางานเหนื่อยงานวุ่นวายนึกออกไหมครับความกดดันสูง ใครล่ะที่เข้ามาวุ่นวาย บางครั้งก็เพื่อนร่วมงานนี่เองอะทำโปรเจกต์ร่วมกันแต่ไม่เสือกรับผิดชอบแต่โยนมาให้เราจริงไหมถ้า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 ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานอย่ามองแต่ถ้าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเดียวครับคู่กรณีในสายงานแปลว่าลูกค้าก็ได้ด้วยนะ ถามจริงเวลาพี่ดูลูกค้าเคยซื้อขนมไปฝากบ้างไหม เขาให้ขนมเราบ้างไหมนึกออกใช่ไหมครับเวลาไปเจออะไรมันก็มีค่าทำความรู้จักกันมาก่อนเราไปดีลกันครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเราเราจะรู้สึกว่าเริ่มคุยกันสนิทขึ้นจริงไหม นั่นก็แปลว่าอะไรได้ สหัชชะ พี่ครับฟังไว้ก่อนนะ งานทำเกี่ยวกับงาน อะไรที่เกี่ยวกับงานทั้งหมดในตัวบุคคลเป็นสาชะได้หมดเลยเพราะตัวตัวบุคคลนะครับเราเรียกว่าคู่กรณี เพียงแต่ว่าเพื่อนร่วมงานเราเรียกว่าคู่กรณีในองค์กร แต่ถ้าเป็นลูกค้าก็เป็นคู่กรณีในสายงานที่เราจะต้อง deal connection contact ด้วย ดังนั้นน่ะแยกให้ได้ก่อนว่าภพหลักมีไหมเรื่องราวหลักก็คือกรรมะลาภะปฏิคือเรื่องราวหลักแต่ถ้ามีก็ดึงชนเสียมาขยายก่อนให้มันรู้ให้มันย้ำใจเองก่อนว่า ปีนี้เดือนนี้นะครับงานไม่ราบรื่นแน่ วุ่นวายแน่เตรียมตั้งรับให้ดีเตรียมตั้งรับให้ดี ถ้าตั้งรับดีผลอาจจะไม่เกิดร้ายเลยก็ได้ยังเกิดบวกได้ ถ้าตั้งรับไม่ดีจากบวกอยู่นะครับอาจจะติดลบ